กองทุนหมู่บ้าน กองทุนเพื่อทุกคนทุกบ้าน กองทุนหมู่บ้าน สร้างเสริมส่งต่อเพื่ออนาคต
สวัสดีครับผมนายนิวครับเป็นสมาชิกกองทุนหมู่บ้านบ้านหนองไผ่ล้อมหมู่8ตำบลทมนางงามอำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานีครับเป็นเจ้าของสวนบักแข้งครับที่ไปที่มาก็ผมที่ได้มาปลูกบักแข้งนี่คืออ้ายละล่าออกจากงาน มาปลูกบักแข้ง เราเก็บรอบนึงได้เป็นแสน ผมก็เลย โอ้ขี้ได้หลายแท้ผมก็เลยลองมาเฮ็ดเบิ่งคือเล่าครับแต่ว่าผมเก็บรอบนึงได้70,000มันก็ โอ้ตอบโจทย์ผมครับ มันสามารถไปต่อได้นะครับการลงทุนนี่ผมลงทุนบ่หลายครับแต่กำไรมันได้ดีคือมหาศาลมันอันนี้ผมก็ปลูกบ่หลายครับปลูก3 ไร่หนึ่ง แต่ว่ามันตอบโจทย์ในการเลี้ยงกำไร การได้เงินนะครับ มันก็โอเคอยู่ ไอการลงทุนที่ว่า3 ไร่นี่ครับ3 ไร่คือพร้อมปลูกเลยนะครับคือมี พันธุ์บักแข้งคือท่อน้ำหยดคือร่วมหมดทุกอย่างพร้อมปลูกคือลงทุน30,000 30,000แล้วก็ได้ผมไล่เบิ่งแล้วคุ้มครับปีหนึ่ง4-5 แสน 4-5 แสนโอ้ทะลุเป้าครับ ทะลุเป้าเลยตอบโจทย์ครับ คือรายได้ตอนเนี้ยผมเดือนหนึ่งคือผมเก็บ2 เทื่อนะครับเดือนหนึ่งเก็บ2 เทื่อแล้วหาทั้งเทียเดือนหนึ่งก็ได้30,000หาเทียเดือนหนึ่งก็ได้40,000แล้วที่การดูแลของเฮาผมว่าเดือนละ7-8 หมื่นนี่บ่หลุดแน่นอนครับ แล้วก็ ลอง คูณไปเป็นปีเบิ่งผมว่า โอ้4-5 แสนนี่ บ่หลุดเลยครับอยู่ได้นะครับ อยู่ได้เลย ก็ตอบโจทย์ด้วยครับที่ผมมาเฮ็ดนี่ ที่ว่าเป็นอาชีพเสริมเฮาหรือเป็นอาชีพ หลัก ก็ได้คือกันครับ สมาชิกบ้านใดที่สิสนใจที่ปลูกบักแข้งติดต่อผมได้เลยเบอร์โทร 0833122817 ครับเงินล้านอยู่แค่เอื้อมครับผม